นี่นะฮะ
ลงเลย
ต้องครับนี่
เราจะมาดำน้ำกันหนึ่งสองสาม
ไปอย่าอย่าอย่าเอามาได้มาได้
อีกรอบ
หนึ่งสองสามดำ อ่ากลับมานะฮะ อะไร เรามาดูการคอกนะครับด้านหลังป๊าป๊าไอ้การคอก การคอกนะ นี่ วายเสียวมากนะตัวใหญ่นะ ครับอย่าลืมครับช่วยกด subscribe ติดตามงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะขณะนี้มาที่สวนน้ำนะครับ เอ่อ โหล๊ะหารนะครับ ตำบลไอ้อำเภอเนี่ยผมตำบลตำบล ทุ่งนารีนะครับ อำเภอป่าอ่าป่าบอนจังหวัดพัทลุง
เดี๋ยวลงมาเมื่อกี้
นี่นะครับมาทั้งครอบครัวนะครับวันนี้